ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກໝົດສູ່ສູ່ຄົນເນາະ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງ Kru orlada ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ແລະ ທັງໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດພ້ອມເນາະ. ຄລິບນີ້ຄູອໍຈະພາພີ່ນ້ອງ FC ມາແວະກິນເຂົ້າຢູ່ຈັງຫວັດໃດ ດຽວມື້ໜຶ່ງຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ແບບມາແລ້ວກໍຫຼັບມາຕາມທາງ ເຂົາເຈົ້າຈອດບ່ອນໃດກໍຈະໄດ້ລົງກິນເຂົ້າເນາະ, ໄດ້ນັດລົງໄປລະ ແຕ່ອໍຍັງບໍ່ໄດ້ລົງເທື່ອເນາະ. ຝາກພີ່ນ້ອງ FC ກົດຕິດຕາມເນາະ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄລິບຂອງຄູອໍເນາະ ວ່າຄູອໍຢູ່ໃສ, ຢ່າລືມຄອມເມັນບອກອໍເດີເນາະ. ບາງບ່ອນອໍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າຢູ່ໃສເນາະ, ແລ້ວອໍກໍຈະຖາມເຂົາວ່າຈັງຫວັດໃດ ອຳເພີໃດເນາະ, ແລ້ວຈະໄປເບິ່ງອາຫານຢູ່ຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ວ່າແຊບບໍ່ເນາະ. ອໍຈະລອງໄປສັ່ງກິນເຂົ້າກ່ອນ ແວະກິນເຂົ້າເນາະຕາມທາງ. ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປນຳກັນ. ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອໍແດ່ເນາະ, ກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງ, ຄອມເມັນທັກທາຍຄູອໍແດ່ ອໍຊິມາອ່ານຄອມເມັນເນາະ. ໄປກັນເລີຍ. ນີ້ຈັງຫວັດໃດນີ້? ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีข้าว มีก๋วยเตี๋ยว ຈັງຫວັດຫຍັງນີ້? ບ້ານข้าวแกงใต้ ໂອ້ໂຫ ອາຫານໃຕ້ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຍິນເຂົາວ່າອາຫານໃຕ້ເຜັດ ເຜັດທັງນັ້ນວ່າຊັ້ນ, ແຕ່ທີ່ຈິງອາຫານໃຕ້ກໍເຜັດຫັ້ນແຫຼະ. ອໍເຄີຍກິນຢູ່ຕອນໄປທ່ຽວຢູ່ຊຽງຂອງ ຊຽງລາຍເນາະ. ໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ ດຽວໄປສັ່ງຂອງກິນ. ຮະ? ຈະສັ່ງຂອງກິນ ຈະກິນຫຍັງແດ່? ອາຫານໃຕ້ໃຊ່ໄໝຄະ? ອາຫານໃຕ້ ຈະກິນຫຍັງເນາະ? ราดข้าวใช่ไหมคะ โอเค เอาอันนี้ค่ะ
แกงไตปลาเหรอครับ อย่างเดียวครับ
ค่ะ เอาอย่างเดียว
เสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ນີ້ ຖ້າໄດ້ມາທ່ຽວນີ້ກໍຢ່າລືມແວະກິນອາຫານໃຕ້ຢູ່ນີ້ເດີ. ນີ້ເຂົາມີຂະໜົມ ມີຫຍັງຫຼາກຫຼາຍເນາະ. ຊື້ເປັນຂອງຝາກໄປບ້ານກໍໄດ້ນີ້. ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງນີ້? ຂອງຝາກຈາກໃຕ້ພີ່ນ້ອງ 230 ເປັນຕາແຊບ. ອັນນີ້ກໍ 170. ອັນນີ້ຈະເປັນໝາກມີ່ ພາສາໄທກໍຈະເອີ້ນຂະໜຸນ. ອັນນີ້ອີ່ຫຍັງນີ້? ຂອງຝາກຈາກໃຕ້ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຊື່ວ່າອີ່ຫຍັງ ຄູອໍບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເຄີຍກິນແຕ່ອັນນີ້ ອັນນີ້ກະເມັດໝາກຖົ່ວ ຄືທີ່ຄູອໍປູກຢູ່ເຮືອນນະເນາະ 220 ຫຼືວ່າ 220. นัด จังหวัดอะไรอ่ะ
ที่ไปอ่านป้ายตรงนั้นนะ
ที่ไหน มีป้ายเหรอ
เออ นั่นน่ะ
ไหน ไหน มีป้ายด้วย
ป้ายสีเหลืองน่ะ ที่อ่านตรงนั้นน่ะ
การเกษตรตากเหรอ จังหวัดตากเหรอเนี่ย
อยากเห็นจังเลยไอ้ 35 นะเขา
อยากเห็นที่เขาขาย 35
อ๋อ ขนมเปี๊ยะ
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปสิ ไปดู
พวกข้าวอะไรวะ อ่ะ มองไม่ค่อย
บันยากาศดีดี จังหวัดตากพี่น้อง ถ้าก็ฮู้ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว
กลัวมันหวานใช่ไหม พี่ก็เลยต้อง
ก็ต้องใส่น้ำแข็งหวาน มันจะสดชื่นได้ไง
นัด ของนัดคืออะไรอะ
แกงไตปลา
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 กินสิ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ลองชิมอันนี้ ครั้งแรกที่กิน
ไม่ได้หวานมาก
เป็นยังไง ลองก่อน อร่อย อร่อย อาหารใต้ กินแต่อาหารเหนือ วันนี้ลองอาหารใต้ นางบอกว่าสุดยอด <laughs> อร่อย เคยกินผัดปลาดุก เผ็ดมาก นี่คืออะไร เนื้อปลาเหรอ อ๋อ ปลา
ไปกินที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอร่อยมาก
ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ້
บอกว่าของฟรี แต่นี่กินไม่ได้ ก็เป็นของแถมมา เอาหมดเหลือ
ກິນນຳກັນເດີ້ ກິນນຳກັນເດີ້ ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
เขาแถมมาก็เลย
ลมเย็นจัง ลำปาง ลำพูน แล้วก็ตากเหรอ <laughs> ไม่ได้ดู
น้ำแข็งฟรีปะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน โห ลมแฮง จังหวัดตากพี่น้อง อ๋อ ตากไม้งาม กินข้าวเร็วๆ โห ทั้งแดดทั้งลม นี่อเมซอน จังหวัดตาก โอ้ หน้าเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหน้าก่อน
ดูมาชิมมาได้นะครับ
อาหารเผ็ดมาก
สวัสดีครับ น้ำส้มคั้นสดครับ มีนะครับ อร่อยนะครับ
น้ำส้ม
แก้วสองแก้ว
น้ำส้มสดๆ
ลองถ่าย
ไลฟ์สดได้ครับพี่
ชมก่อนครับ
ชิมดูเดี๋ยวเขาคั้นสดให้เห็นๆ เลย
ส้มชนิดนี้จะหายากนะพี่ ไม่ค่อยมีขายทั่วไป
เขาจะคั้นสดให้เบิ่ง
นั่นอยู่ เป็นส้ม อันนี้คือส้ม เขาเรียก
เขาเรียกส้มอะไร
ส้มเกลี้ยง
ส้มเกลี้ยง
ส้มเกลี้ยงจะอยู่ที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปางเท่านั้น
อ๋อ แต่ที่นี่คือจังหวัดตาก
ที่นี่จังหวัดตาก อ๋อ ที่นี่ไม่มี อันนี้มาจากอำเภอเถิน
จากลำปาง
จากแม่พริกครับ แม่พริก
จากแม่พริก
ครับผม
จากแม่พริกลำปางเนี่ย วิธี ถ้าว่าใครได้มาจังหวัด
ตาก
ตากเนาะ
ที่นี่ปตท.
อย่าลืม
แม่งาม จังหวัดตาก อำเภอเมือง จังหวัดตาก
อำเภอเมือง จังหวัดตาก อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ เมื่อกี้กินอาหารใต้ โห เผ็ดได้ใจ อาหารลาวว่าเผ็ดแล้ว อาหารใต้นี่เผ็ดได้ใจ
ครับ
กินอาหารใต้แล้วมากิน มาดื่ม
น้ำส้ม
ส้มมะเกี้ยง ภาษาลาวก็เอิ้นมะเกี้ยงคือกัน แล้วก็มาแวะซื้อหวย เผื่อจะได้เป็นเศรษฐี <laughs> นั่นสิแล้วแล้ว น้ำส้มคั้นสด 40 บาทนะคะ บ่ว่าแต่พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย ถ้าได้มาก็อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ นี่เลย
ได้เลยครับ
เพิ่นให้ซิม 40 ใช่ไหมคะ โอ้ อันนี้ดีแต่เหรียญไม่ตก
จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ลองชิมก่อน ลองชิมก่อน อร่อย สุดยอด เดี๋ยวเอาเงินก่อน
มาดูมาชิมได้นะครับ ทำกันใหม่ๆ เลย
นัดกินข้าวยังไม่เสร็จเลย มีขนมด้วย นี่
มาชิมกันได้นะ
อ่ะ
เชิญไปถ่ายตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นข้าวแต๋น จะได้ไหม จะได้ไหม
เดี๋ยว
มาดูมาชิมด้านหน้าก่อนได้เลยครับ
อื้อหือ ตา
ชิมฟรีครับ ชิมก่อนได้นะครับ ด้านหน้าได้เลยพี่
แป๊บนึง ถามว่าเราเตี้ยอยู่แล้วนะ ยังมาชนได้
ชิมฟรี ชิมฟรีครับ ชิมได้เลยครับ ได้เลย ใหม่ๆ เลยพี่ หยิบชิมได้เลยครับ
ข้าวแต๋นน้ำแตงโม
ข้าวแต๋นน้ำแตงโมเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห หน้าตาน่าอร่อย ซื้อเป็นของฝาก ถ้าว่ามาเที่ยวนี่ซื้อเอาไว้
ทำจากข้าวเหนียว
ทำจากข้าวเหนียว
ใช่ครับ ข้าวเหนียวนะ เอาข้าวเหนียวมาผสมกับน้ำแตงโม เสร็จแล้วเอาไปปั้นขึ้นรูปแล้วเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็มาทอด
ขออนุญาตลงยูทูบได้ไหมคะ
ได้ครับ ยินดีฮะ ยินดี
<laughs> อนุญาตแล้วนะคะ นี่ ไม่แพงนะคะเนี่ย ราคาถุงละ 3 ถุง 100 เนี่ย แวะซื้อได้นะคะ เอาจ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวลืม ค่าน้ำ
อ๋อ ครับ โอเค
จ่ายเป็นเหรียญ
ไม่เป็นไรครับ
หวย มีฝั่งลาวเขาก็ขายเหมือนกัน เขาเอาจากฝั่งไทยขาย
ที่นู่นมีไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ เขาเอาของฝั่งไทยนี่แหละไปขาย
เออ คือผมจึงชอบอย่างนี้ก็มาเที่ยวก็ดีนะ ไม่มีอุปสรรค เพราะเราพูดได้อะเนาะ
ค่ะ
สื่อสารเหมือนกันนะเนาะ
ใช่
เคยพา ผมเคยไปอยู่สองครั้ง
อ๋อ เคยไปเที่ยวลาว
ครับ
อ๋อ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อะไรบ้างก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว เพื่อนพาไป
อ๋อ น่าไปเที่ยวลาวนะ
เนอะ ว่าดีนะ เป็นเพื่อนบ้านที่แบบเราคุยกันรู้เรื่องดี
ใช่ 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 ใช่
มากี่วันนะ
โอ้โห มายาวเลยค่ะเป็นเดือน
เหรอ
ช่วงปิดเทอมอะค่ะ
อ๋อ
เที่ยวเดือนแล้วก็กลับไปแต้มมาแล้วก็มาอีก เดี๋ยวปิดเทอมแล้วต้องได้กลับ
เหรอ
ใช่
เที่ยวให้คุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากขยะ ถุงขยะอยู่ตรงไหนคะ
อันนี้จะเป็นผลไม้แปรรูป
ผลไม้แปรรูป
อันนี้เป็นมะม่วง
โอ้ เยอะแยะ
มะม่วงลิ้ม เอ้ย มะม่วงกวน เป็นส้มลิ้ม ส้มแผ่น รสชาติจะออกมะม่วง มะม่วงแปรรูป
35
ลองชิมดู อันนี้เป็นมะม่วง
ลองชิมดู
เอาไปกวน เอามะม่วงไปกวน
นี่ ชิม ດຽວຄູອໍຈະຊິມໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ວ່າແຊບບໍ່. แซ่บ แซ่บ อร่อย ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ດຽວຕ້ອງກັບກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ໄປເລາະທົ່ວເນາະ ເພາະວ່ານັດມັນຖ້າ ນັດຖ້າຢູ່. ມາທ່ຽວເມືອງໄທ ເວົ້າພາສາກັນຮູ້ເລື່ອງ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງກະຖາມເຂົາ. ກັບກ່ອນເດີ້. โห ซื้อเยอะแยะเลย ນີ້ ມະຂາມກວນນະແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ອາຫານໃຕ້ຢູ່ນີ້ ໃຜມັກເຜັດກະກິນໄດ້ ແຊບ. ນີ້ ที่อำเภอเมือง จังหวัดตาก นี่คือยังอยู่จังหวัดตากເດີ້ພີ່ນ້ອງ จังหวัดตาก ດຽວຈະນອນຫຼັບອີກລະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າບ່ອນໃດເປັນບ່ອນໃດ ພີ່ນ້ອງ FC ຢ່າລືມຄອມເມັນບອກຄູອໍແດ່ເດີ້. ຄອມເມັນບອກຄູອໍແດ່ວ່າ ໂອ້ຍ ຮອດບ່ອນໃດ ຢູ່ໃສ ມີບໍ່ FC ຢູ່ຈັງຫວັດຕາກເນາະ ຢ່າລືມຄອມເມັນບອກແດ່ ດຽວອໍຈະມາອ່ານຄອມເມັນເນາະ. ເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ ມີບໍ່ຢູ່ຈັງຫວັດຕາກເນາະ? ອໍຈະຕ້ອງຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ດຽວອໍຈະຖ່າຍ ຖ້າໄດ້ມີໂອກາດເນາະ ໄດ້ໄປແວະບ່ອນໃດ ຈະຖ່າຍພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ຊົມໄປນຳກັນວ່າ ອໍໄດ້ໄປທ່ຽວຢູ່ບ່ອນໃດແດ່ ຢູ່ປະເທດໄທ ການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໄທເປັນແນວໃດເນາະ. ຄົນໄທຄືແບບໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກເນາະ ແບບໄປເມື່ອກີ້ເຂົາເຈົ້າກໍອະທິບາຍວ່າ ນີ້ ນີ້ ກໍມີເນາະ ໄປຈວບມີຄົນໜຶ່ງວ່າເຄີຍໄປທ່ຽວລາວວ່າ ຢາກໄປອີກວ່າຊັ້ນ ບອກວ່າຖ້າຢາກໄປກະໄປໄດ້ເລີຍເນາະ ສາວລາວຍິນດີຕ້ອນຮັບເນາະ. ໂອເຄ ອໍຈະຕ້ອງຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.